แล้วก็ได้ มีการ
I trained
ใครมันมาพูด
ศึกษาวิธีการ
myself for this on
ว่าไม่ใช่
รักษา
Bermuda.
กูไป
และขณะนั้นก็มีการปรุง
ยิงแขนเลยเคเลย
ให้กับผู้ป่วย ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มาเนี่ย คือไปรักษากับหมอแผนปัจจุบันแล้วไม่หายหรือไม่ก็ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ ส่วนการรักษาเน้นเรื่องการเป่า และการให้ยาสมุนไพรรากไม้
หัวแตกเลย
กระแสดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจที่ว่าตัวเองเนี่ย แบบนี้
เอ้ยมันมีเกียว
กรณีของคุณยาย
มันจัดการมัน ขอเกียวแตก
First blood.
ขอเกียวแล้วกัน เฮ้ยเกียวเกียวเฮ้ย
กระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ซึ่งตอนนี้ได้ปรับวิธีการรักษาจากพวก ที่สเปรย์
เกียวกูหายไปเลย
หรือเรา
ว่าไม่เป็นใครก็แต่อยากไปเกี่ยวคืออะไร
นี่
สเปรย์แล้วก็ฉีดแทนเดี๋ยวลองฟัง
ดู ออกมา อ๋อโอเคนะ
ช่วยด้วย
โอ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
Double kill.
เข้ามาในนี้ก็รอหรือเปล่าวะ
ที่ใครเราครับมานั่งเสียสละมาตรงนี้โดยที่ไม่ได้เงินทองสำหรับฝากเราจะอบรม
ก็ตึงไปแน่
คนฝากคน
ตายยังเร็วเลยเว้ย
ถามคุณยายได้คนมาเนี่ยเคยเสียเงินเสียทองหรือเปล่าล่าสุด
เออ
ยิงอย่างเท่ตายอย่างใจโอ้โหกู
คนเราเอง พูดกันได้ผมไม่อยากมีตรงนี้ว่า
อยากได้เคียว เป็นไงล่ะ
ถ้าผมไม่ทำแล้วเขาจะแบบ
นี่นะครับ ก็ถามว่าเนี่ยมีค่าครูอะไรหรือเปล่า
เอ้ยถ้าเราไม่เก่งสุดๆไปเลยว่ะตายแรกก็แพ้เลย
มีนะก็มีพวกการพวกเครื่องทางบูชาครู
เพื่อนบอกเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายนะ
ขาว ไข่ไก่ฟองหนึ่งเพียงแค่หนึ่ง กลวย
เอ้ยโคตรแม่นโคตรแม่น
แล้วก็มี
จะกระโดด
นี่นี่นี่
แต่ที่รักแก่มากมาย20 สักครู่นี้
เดี๋ยวกูเพื่อนเอง
มีนะ
เพื่อนฟื้นมาก่อน
เอ 9 ปี
Thanks.
First blood.
ไป
ทีนี้เนี่ย
กูขอบ้างไม่ได้ไอ้สัส
เก็บคือ
ขอเสียได้นะ
เก็บทันก็เข้ามา อ่าว่าโอ้ยโดนได้ไงวะ
โอ้
เคยพาไปหาหมอ
เออ เกือบตาย
พา
Double kill.
เราไปยกคิดว่าเขาจะเปลี่ยนไป
ยายเนี่ยเป็นเนื้อร้ายนะ
โอ้ยทีกูนี่รีบมาหาด้วยเวย
อยากจะรับ เนื้อร้ายก็คือเรื่องยายไม่ใช่ของสายเนี่ย
มาหาคุณหมอคุณหมอเป่าให้ มันก็ค่อยชั่ว
โอ้วันนี้สัตว์กูยิงหัวแตกเลยเหี้ย
บ้าง แต่มันเหลือ
นี่คือการพูดนะครับ พูดทางการ
อยู่ปาก
แต่แล้วไม่รู้
อยู่ปาก
Stay together.
ใจนะ
Double kill.
พ่อมึงใจ
ปวดมันทุเลาแล้วก็กินข้าวได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว
นี่
ยายบอกเป็นฝีในปากเนี่ยหมอไปตรวจบอกเป็นเชื้อร้าย
พวกกูโคตรเก่งไอ้เหี้ย
กลัวแล้วล่ะ
เก่งสุด
ตาย
เพื่อน
สุดยอด
มันงงอะไรสักอย่างอยู่อะ
แล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยล่าสุดทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์พอเห็นคลิปปุ๊บ
เพื่อนบอกว่ากูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นั่งเฉยๆไม่ได้นะครับสื่อไปหาเนี่ยก็ต้องมีการเรียกว่า action กันแล้วงานนี้นะครับ
ลง
โดยบอกว่านี้
เราไปดู
ลักษณะไม่ถูกอนามัยนะครับน้ำลายเนี่ย
ง่วงนอน เปิดข่าวแล้วง่วงนอนไม่ใช่
ต่างๆในน้ำลายมีเชื้อโรคกระจายไปยังผู้ป่วยเนี่ยผ่านทางช่องปากอะไร ต่างๆเนี่ยเชื้อโรคเข้าสู่ผู้ป่วยได้ง่ายนะครับ
Enemy spotted.
เจอโคตรเร็วเลย
ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอโนนศิลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ชายที่อ้างว่าเป็นหมอพื้นบ้านเนี่ย
โอ้ย ไอ้เวย
เปิดก่อนได้เปรียบ
ที่ทางการแพทย์อยู่ระหว่างการบันทึกหลักฐานเพื่อเอาผิดตามกฎหมายนะครับ
ให้
ถือว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยเคลมเป็นหมอพื้นบ้านไปนะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับจะเอาเรื่องครับ
ขออนุญาต ดำเนินก็ผู้
First blood.
โอ้ย
ผลิต
โอ้ ช่วยไม่ทัน
รู้จักช่วยกันมากเลยแต่ละคน
ไม่เคย ไป
Double kill.
ไม่มี
เชี่ยมันง้างระเบิดไอ้สัส
ออกลงมา เรามันลงมาอย่าออกเลย
อำนาจ ในพิธี
Double kill.
ไม่พบ
อยากเลยเลย
การกระทำซึ่งหน้าว่ามีการรักษาเกิดขึ้นก็ เป็น พยานแวด
เออ
โอ้
เหมือนแล้วพิสูจน์
กูยิงไม่ทัน
ในชั้นถัดไปว่า
Double kill.
เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนหลายข้อหาเลยนะเพราะที่มีการตรวจสอบคือไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะ คุณหมอภาคีเนี่ยบอกว่าการรักษาจริงๆมันก็มีทางแพทย์นะไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์
เอ้า ไม่ได้ปืนนี้
แต่ว่า ต้องมีใบรับรองจาก
ได้ปืน เอา
เนี่ยที่จังหวัดขอนแก่นเองก็มี ไม่มีอะไร
ไม่มีฮะ
แล้ว คือถ้าจะรักษาเนี่ยมันก็ต้องทำให้มันถูกต้อง
ใครจะเอาก็เอาเลยกูทิ้งตรงฐานเนี่ย
เป็นเรื่องราวแล้วก็ต้องไป เข้ารับการอบรม
อ่ะ อยากได้ก็เอาไปเลยอ่ะ
หมอพื้นบ้านต่างๆเนี่ยได้รับการ
ห้ากอบ
อ๋อ อะไรวะ ยิงกูน่าจะตายทุกครั้ง คนตึงแม่ง
คุณผู้ชมครับมี คนอังกฤษ
เอ็ม
เกิดอาการที่ว่า ถ้า ที่บอกว่าเนี่ยจะออกนอกโลกบอกว่าจะไปจากนาซาเนี่ยไปอยู่ดาวอังคาร
นะ โอ้
ตำรวจต้อง
เพื่อนมึงไม่โดนยิงได้ไงวะ
มา
First blood.
เดี๋ยว
อยู่ยังไกลเลยเฮีย ได้เพื่อน เพื่อนนะเพื่อน
จบแล้วจบแล้ว จบแล้วเป็นที่สาม
ไม่ให้
ชุบทัน
ไม่ให้
ฮะ ฮะ ขนาดปืนกูยังแพ้ทนาย มันตึง
วันนี้ครับทางตำรวจสภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งบอกว่ามีชายคลุ้มคลั่งหลอนอาละวาดอยู่ที่
เย้ตังค์ไม่พอเย้
คน
เย้
จบแล้วเหี้ยจบแล้ว
เย้อะไรไปเลย
ก็ไปพบกับนายเอกอายุ 23 ปีตะโกนโวยวายอยู่ในห้องนะครับตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อม เจ้าตัวเนี่ยบอกนะครับบอกว่าเนี่ย อยากจะไป นะครับ สอบถามแฟนสาวเนี่ยนางสาววิจิตราสอนเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยสามีเธอเนี่ย อายุเขต
โอ้
แต่เทียบกับเนี่ยต้องกินยาระงับ
First blood.
เนี่ยจิตถอนเวลาขาดยานะครับแล้วก็จะมีการตะโกนด่าอยู่คนเดียวแล้วก็มีการตะโกน
ไม่พอแล้วกัน
ภรรยา
ยังมันมีอย่าง
เลย
ตรงนั้นไม่เห็นจริง
ยาเขาก็จะมีอาการฟุ้งซ่านแล้วก็มีจะคุยแบบเรื่องกลุ่มพวกโนตรงนาซา ใช่
โอ้
ตะโกนร้องดัง
มันยิง
Double kill.
อะไรตื้อหมดเลยไม่รู้เนี่ย
ปฏิกิริยาไงอะไร
แบบ เขาแบบว่า เขาไม่ค่อยพูดกับเราอะแต่เขาจะพูดกับ นาซา
Double kill.
เออหลวง
นี่แหละครับว่าอาการของจากการขาดยา ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะฉีดยาจัดยาให้กิน หลังก็จัดยามาให้กิน ให้ขาดยาเลย กายก็เลยทำไปกับขานะครับ สาวคนหนึ่งในท้องของความ
อย่าแพ้แล้วนะอย่าแพ้คือจบเลยนะ
รถบรรทุกพ่วงเนี่ยพุ่งข้ามเลนมาชนกับรถกระบะ
จะแพ้ดู
รถ เข้าในขณะเกิดเหตุ วินาทีที่รถบรรทุกพ่วงเนี่ย
ถึงแม้สักจะเก็บ
คือสิ่ง มาชนกับ
แม็กมาตั้งนานหรือกูจะแพ้ดู
กับ สาหัส จนนาทีแต่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลยนะครับนี่คือตอนที่เกิดเหตุ 21 กรกฎาค
มันแต่บนนั้นไม่ไงวะ
มถนนสายบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีตอนนี้
สวัสดี
โดนโดน
ปัจจุบันเนี่ยขาขวา
เอาไว้ย่า
เดินไม่ได้
หนีได้ไงวัยรุ่น
เดินได้แค่กี่ก้าวก็จะต้องนั่งแล้วก็มีอาการ บริษัท
First blood.
เดี๋ยวลองฟังหน่อย
ตรงบ้านยิงยังตรงบ้านผ่านมา
คือเด็กก็มี
Double kill.
ยิงมันอยู่มีตั้งหลายคนไม่ยิงวะ
เขาไม่ใช่เอเด
ไม่ได้ดูแลทั้งแบบสภาพจิตใจแล้วก็ไม่เคยถามใครเลยนะ มีแต่ที่สองทีระหว่างตอนที่เดินอะไร เจอพี่บอยก็นอนอยู่แบบเตียง
ไปเขียน
ที่
ทำอีแดน
สภ.พานทองจังหวัดชลบุรีเพื่อไปเร่งเรื่อง
นะครับ
ทนายความไปด้วยนะครับนายวัชรวิทย์
ชื่อแม่กูครบเลย
ร้อง บริษัทเจ้าของรถและก็บริษัทประกันไปแล้ว ได้ลงความเห็นข้อหาคนขับ แล้วนะครับ
โอ้ ขนาดกูมีเกราะโคตรดีเหี้ยยิงแรงไปไหนวะ
เกี่ยงกันว่าใครจะจ่ายมากน้อย
เก็บหลัง
จน
แม่มึงตาย
คนเจ็บเองก็เรียกว่าสูญเสียโอกาสไปเยอะเลยนะครับ
พระเจ้ามาจากไหน
เอาละครับเป็นเวลาของช่วง
อ้าเหี้ยพ่อมึงตาย
ข่าวในยามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้ผมบรรจงชีววิทยาลาคุณผู้ชมไปนี้ก่อนครับ
ไประวังด้านหลังด้วย
ตาย
เหี้ยชาร์จชาร์จชาร์จ
First blood.
แล้วก็เลยขออริยสัจสี่ ให้แก่นะครับ
Double kill.
คุณผู้ชม